สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBlackTime ครับ สำหรับเรื่องราวหลอนลี้ลับตำนานความเชื่อ ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของพี่คนหนึ่งครับ ที่ได้ไปพบเจอกับประสบการณ์หลอน ตอนเขานั้นไปเที่ยวพักผ่อนที่ต่างจังหวัด ทางภาคอีสานตอนบน แล้วก็ไปเจอดีกับเรื่อง และไปเจอดีมา เขานั้นได้ไปพบเจอกับอะไรมา เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไง จะหลอนจะน่ากลัวแค่ไหน เราจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี นี้ครับ เรื่องราวเรื่องนี้นั้นต้องขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณ แปดถึงเก้า ปีก่อนครับ เรื่องราวเรื่องนี้นั้นเป็นประสบการณ์ตรงของรุ่นพี่คนหนึ่งครับ นามสมมุติว่าพี่อินแล้วกันครับ โดยพี่แกนั้นมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์หลอนที่แกนั้นได้ไปพบเจอมา ตอนไปเที่ยวพักผ่อนที่ต่างจังหวัดทางภาคอีสานครับ พี่แกนั้นบอกว่ามันหลอนและน่ากลัวและติดตามากครับถ้าไม่เจอกับตัวเองมาก็คงไม่รู้ โดยพี่อินนั้นเล่าให้ฟังว่า ประสบการณ์จริงเรื่องหลอนเมื่อตอนไปเที่ยวภูเขาครับ เรื่องนี้นั้นมันเริ่มขึ้นจากพี่แกนั้นอยากไปเที่ยวพักผ่อนกับแฟนของแกในเส้นทางธรรมชาติ ประมาณว่าอยากให้ธรรมชาติบำบัดจากความเครียดอะไรประมาณนี้ครับ แกนั้นบอกว่าได้ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ทางภาคอีสานตอนบนครับ สถานที่นี้ไปนั้นเป็นภูเขาครับ การเดินทางในทริปนั้น พี่อินเล่าว่าได้ชวนเพื่อนไปด้วยครับ ซึ่งในการเดินทางครั้งนั้นก็จะประกอบไปด้วย พี่อินกับแฟน แล้วก็เป็นเพื่อนพี่อินครับแล้วก็แฟนของเพื่อนพี่อินอีกคนหนึ่ง รวมกันแล้วก็มีสี่คนครับ โดยพี่อินนั้นได้ทำการจองห้องพักไว้ณรีสอร์ทแห่งหนึ่ง ซึ่งรีสอร์ทที่พี่อินไปนั้นจะเป็นห้องพักส่วนใหญ่ก็จะทำจากไม้บ้าง ทำจากปูนบ้างครับ แต่ห้องพัก ที่เพื่อนพี่อินจองไว้นั้นทำจากไม้มีลักษณะเป็นบ้านไม้สองชั้นครับ เนื่องจากห้องอื่นๆนั้น พี่อินบอกว่ามันเต็มไปหมดแล้วครับ เพราะทางแกกับเพื่อนนั้นจองกันกระทันหันครับ เลยเหลือแค่บ้านหลังเดียวเท่านั้น พี่อินเล่าว่าเมื่อไปถึงนั้นก็ค่อนข้างประทับใจ กับบรรยากาศรอบๆมากครับ เพราะสถานที่ภายในนั้นดูสวยงามมาก และบ้านไม้หลังนั้นก็มีลักษณะที่สวยงามมากครับ สิ่งอำนวยความสะดวกนั้นก็ครบครันเลย ด้วยที่เป็นบ้านไม้สองชั้น พี่อินและเพื่อนนั้นก็ต่างอยากจะนอนชั้นบนครับ เพื่อวิวที่ดีกว่า แต่พอดีทางรีสอร์ทนั้นก็ยื่นกุญแจมาให้สองดอกครับ วัดดวงกันเลยว่าใครจะได้นอนห้องข้างบน ใครจะได้นอนห้องข้างล่างกัน เลยตกลงกันว่าใครหยิบได้กุญแจชั้นไหนก็ไปนอนชั้นนั้นแล้วกัน ปรากฏว่าคู่ของพี่อินกับแฟนนั้นได้กุญแจห้องข้างบนมาครับ เมื่อได้กุญแจมานั้นก็ต่างคนแยกย้ายไปห้องใครห้องมันเพื่อที่จะเก็บของให้เรียบร้อยครับ โดย โดยพี่อินนั้นเล่าว่าเมื่อเปิดประตูห้องเข้าไปไขกุญแจเข้าไป ก็ต้องตกใจกับภาพเบื้องหน้าที่เห็นครับ แกบอกว่าตอนนั้นเปิดเข้าไปนั้นใจหายแวบเลยครับ เพราะในห้องนั้นมีหิ้งพระอยู่ในห้องเลยครับ ห้องที่แกกับแฟนจะพักนั้น มีหิ้งพระเล็กๆนั้นตั้งอยู่ตรงเสากลางห้องเลย แกนั้นรู้สึกว่ามันดูแปลกๆไปครับ เพราะไปนอนรีสอร์ทมาไม่ว่าที่ไหนก็ไม่เคยเจอหิ้งพระอยู่ในห้องแบบนี้เลย แต่แกนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรครับ ก็คิดว่าดีแล้วที่มีหิ้งพระอยู่ พระจะได้คุ้มครองอะไรประมาณนั้นครับ ก็เลยไม่ได้คิดอะไร เก็บข้าวเก็บของเสร็จ ก็พากันออกไปเที่ยวข้างนอก ไปถ่ายรูปเล่น ไปหาของกินตามภาษาคนไปเที่ยวครับ แล้วก็ไปเที่ยวในที่ต่างๆ หลังจากนั้นก็กลับมาจากข้างนอก พี่อินและเพื่อนนั้นก็ซื้อของกินที่จะมาปาร์ตี้กันที่บ้านพักในตอนเย็นครับ เพราะคิดว่าจะมานั่งสังสรรค์กันที่หน้าบ้านตามปกติ เหมือนกับที่นักท่องเที่ยวคนอื่นเขาทำกันครับ แต่ระหว่างที่สังสรรค์ไปนั้น แกนั้นก็สังเกตเห็นว่าที่นี่นะมันแปลกมากเลย มันจะมีไม้โยกเด็กเล่นที่ทำจากไม้นั้น อยู่เต็มรีสอร์ทไปหมดเลยครับ อยู่รอบๆโดยรวมถือว่าเยอะมากจนแปลกกันเลย ซึ่งมันมีหลายตัวก็ไม่คิด แต่แกนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรครับ คิดว่าที่นี่คงจะทำมาเพื่อตกแต่งอะไรประมาณนั้น ซึ่งให้ดูให้เข้ากับตัวบ้านที่เป็นบ้านไม้ทั้งหลังนั่นเองครับ แต่พอหลังจากสังสรรค์กันเสร็จแล้วต่างคนก็ต่างพากันแยกย้ายขึ้นห้องนอนห้องใครห้องมันครับ ในระหว่างที่ พี่อินกับแฟนนั้นนอนหลับอยู่ แกนั้นก็ได้ฝันขึ้นมาว่า แกเล่าว่า แกฝันถึงสถานที่ที่แกนอนอยู่ในตอนนั้นกับแฟนครับ ฝันว่านอนอยู่ก็มีเด็กผู้ชายตัวหนึ่งตัวสีขาว มานอนทับบนตัวของแฟนของแกครับ แล้วแกนั้น ก็เล่าว่าในฝันนั้นแกตกใจอย่างมากว่าเด็กที่ไหนมาเล่นอะไร เลยพยายามหยิบกางเกงยีนที่พาดไว้บนเก้าอี้ พยายามฟาดไปไล่เด็กคนนั้นให้ออกไปจากห้อง ฟาดไปฟาดมาอยู่หลายครั้งจนเด็กคนนั้นหนีออกไปจากห้องทางหน้าต่าง โดดออกไปจากแฟนแกให้พ้นแล้วครับ ซึ่งในฝันนั้นแกก็ฟาดไปหลายครั้ง จนอยู่ดีๆก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกครับ ตอนนั้นแกเล่าว่าประมาณตีสองเห็นจะได้ พี่อินลุกขึ้นมานั่งคิดถึงเรื่องความฝันที่แกฝันไปเมื่อตะกี้ อยู่ๆแกนั้นก็ได้ยินเสียงเด็ก เหมือนหลายเด็กหลายคนเลยครับกำลังเล่นกัน เสียงนั้นดังลอดมาทางหน้าต่างที่เปิดแง้มอยู่ แกนั้นเลยไปมอง ปรากฏว่าภาพที่เห็นนั้น มีเด็กชายตัวสีขาวมากมายหลายคนเลยครับกำลังเล่นไม้โยกที่แกมองว่าตอนเย็นนั้นว่ามีหลายตัว มีเด็กนั้นเล่นอยู่ทุกตัวเลยครับ รอบๆรีสอร์ทนั้นเลย แกนั้นก็คิดในใจ ว่าเด็กที่ไหนกันมาเล่นอะไรกันป่านี้ตอนตีสอง มันคงไม่ใช่คนแล้วล่ะ แกนั้นเลยรีบเดินถอยหลังแล้วก็ กลับไปที่นอนคลุมโปงนอน พยายามข่มตาหลับจนมาถึงตอนเช้าเลยครับ พอตื่นขึ้นมาตอนเช้า แฟนของแกนั้นก็มาเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนนั้นแทบไม่ได้นอนเลยครับ เหมือนในห้องนี้อึดอัดหายใจไม่ออก อะไรประมาณนั้น คล้ายกับว่าโดนผีอำอะไรเหมือนกันเลย พี่อินนั้น พอลองมาคิดดูในความฝันครับ กับเรื่องที่แกเห็นมาเมื่อคืน แกบอกว่าทำเอาแกนั้นขนลุกไปเลยกับรีสอร์ทแห่งนี้ครับ หลังจากนั้นก็พากัน อาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะเก็บข้าวเก็บของเดินทางกลับครับ เพราะแกบอกว่าถ้าเจออีกคืนนี้อยู่ไม่ไหวแล้ว ต้องกลับเลย ระหว่างทางที่นั่งรถกลับ ระหว่างทางที่นั่งรถกลับนั้น เพื่อนของพี่อินที่มาด้วยกัน ก็ถามขึ้นมาว่า เมื่อคืนนั้นจะเดินอะไรทั้งคืนเลยวะ ลากของไปมาเอสอาร์เอสอาร์จากชั้นบนเลย ฉันเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย แกไม่หลับไม่นอนกันบ้างเหรอ เพื่อนบอกต่ออีกว่า เดินไปเดินมาตั้งนาน จนเพื่อนนั้น หลับไปเลยตอนไหนก็ไม่รู้ครับ แกเล่าว่าเนื่องจากที่มันเป็นบ้านไม้ครับ เพื่อนที่นอนชั้นล่างนั้นก็จะได้ยินเสียงคนที่อยู่ข้างบนอะไรประมาณนั้นครับ พี่อินนี้ก็ถึงกับงงเลย แล้วก็บอกเพื่อนไปว่า เมื่อคืนนั้น พอสามทุ่มที่เราแยกย้ายกัน แกนั้นก็เข้านอนเลยครับ แล้วก็ตื่นมาอีกทีตอนตีสอง มาเล่าเรื่องที่เจอนั้นให้เพื่อนๆฟังครับ แล้วก็ตอนนั้นแกก็นอน จนมาถึงสิบโมงเช้าเลย แกไม่ได้ลุกเดินเหมือนที่เพื่อนว่าเลย พี่อินนั้นเล่าทุกอย่างเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบนห้องนั้นมีหิ้งพระ ไม้โยกเด็กที่มีมากมายหลายตัว ความฝันของแกที่แก ความฝันของแกที่แกฝัน แล้วก็สิ่งที่แกเห็นตอนตีสองนั่นเอง แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับแฟนของแก และมีเสียงคนเดินของเพื่อนอีก หลายๆอย่างรวมกันนั้น แกก็คิดว่าแกนั้นน่าจะโดนเข้าแล้วครับ แกนั้นก็คิดว่าแกนั้นน่าจะโดนดีเข้าแล้วกับสถานที่แห่งนั้น พี่อินนั้นบอกว่านี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับแกเลยครับ เป็นประสบการณ์หลอนครั้งแรกในชีวิตที่แกว่าแกน่าจะเจอผีอย่างแน่นอน เจอมากับตัวเลยครับ เรื่องราวของพี่อินนั้นก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราว จากพี่อินที่ส่งมาด้วยนะครับ แล้วทุกคนล่ะครับ เคยเจอเรื่องราวหลอนๆ เกี่ยวกับการไปพักรีสอร์ทแล้วไปเจอดีแบบนี้บ้างไหมครับ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดู สำหรับวันนี้ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ต้อง จบลงเพียงเท่านี้ครับ ก็ได้จากกันไปในวันนี้ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง TheBlackTime ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไร กดติดตามไว้ครับ สำหรับวันนี้นั้นต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ